โดยที่ปกติไม่เคยมีเลย แล้วพอแบบโควิดมาเราใส่แมสตลอด สิวมันก็เลยเห่อะขึ้นมาแล้วหน้าเราก็พังใช่ไหม สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะชมทีพีค่ะ ก็วันนี้นะคะ อุ้มเนี่ยออกไปข้างนอกมาใช่ไหม
คือร้อนมากแล้วคือเมื่อกี้อุ้มกำลังจะล้างหน้าด้วยนะคะแต่เพิ่งนึกได้ว่าเออเรามาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูดีกว่าว่าเราใช้อะไรบ้างเนาะเพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยชอบถามกันมานะคะว่า
เนี่ยเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยแล้วใช้อะไรแบบว่าทำไมสิวถึงแบบน้อยลงสิวถึงไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างงี้ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้ทุกๆคนดูนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็น ห้า ไอเทมเด็ดที่อุ้มชอบใช้ในช่วงตอนนี้เลย ราคาทุกชิ้นเนี่ยไม่เกิน หกสิบ บาทเลยทุกคน
อุ้มเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะใส่แมสกันเยอะอย่างเช่นแบบเวลาเราออกไปเซเว่นหน้าปากซอยหรือว่าออกไปไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องใส่แมสอยู่แล้วเนาะ
การที่เราใส่แมสมันจะทำให้หน้าเรามัน ไหนจะสิวขึ้นอีก แบบผิวหน้ามันทำให้อับชื้นมากๆนะคะ แล้วแบบไหนจะเหงื่อไหนจะความมันต่างๆอีก ช่วงนั้นเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าแพ้แมสด้วยนะคะ มันทำให้ตรงเนี้ยของอุ้มอะตรงช่วงแก้ม มันเลยมีทั้งผดทั้งสิวทั้งแบบทุกอย่างที่ทำให้หน้าพังนะคะ นี่ถือว่าดีขึ้นมาเยอะมากแล้ว ก็เลยมาแนะนำ ห้า ไอเทมเด็ดนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวในช่วงนี้เนอะไม่ว่าจะเป็นสิวผดหรือว่าสิวที่เกิดจากแมสนะคะ ก็ตัวแรกของเรานะคะ ก็จะเป็น Garnier Micellar Cleansing Water นั่นเอง ราคาตัวนี้เนี่ยแค่ สี่สิบเก้า บาทเอง ก็แนะนำตัวนี้เลยสำหรับคนที่ทั้งแต่งหน้าแล้วก็ไม่แต่งหน้านะคะ เพราะว่าเราล้างหน้าอย่างเดียวบางทีมันสะอาดไม่หมดนะ ลองใช้สำลีคู่กับตัวนี้ดูค่ะ ค่อยๆเช็ดเราก็จะเห็นเป็นแบบว่าความเป็นสีเทาๆดำๆของฝุ่นอะไรเงี้ยออกมาจากหน้าด้วยนะคะก็จะเป็นเหมือนการทำความสะอาดผิวอีกรอบนึงนะคะ เพื่อทำให้ผิวเราดูแบบสะอาดมากยิ่งขึ้นเนาะ
แบบอันเนี้ยอุ้มก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นสิวเลยเพราะว่าพอเราล้างหน้าสะอาดมันจะเป็นอีกหนึ่งทางที่ทำให้สิวเราเกิดน้อยลงนะคะหรือว่าไม่เกิดเลยเนี่ยคือพอผิวหน้าเราสะอาดไม่มีสิ่งอุดตันบนผิวหน้าเราตามแบบรูขุมขนอะไรเงี้ยมันทำให้ผิวเราแบบ
ไม่มีการเกิดสิวขึ้นมาอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เป็นหนึ่งตัวที่แนะนำค่ะ ลองไปซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ก็ตัวที่สองของเรานะคะ เป็น บี เค Acne Natural Whip Soap นั่นเองค่ะ ที่เขาบอกเลยนะคะ ตามชื่อเลยว่ามันเป็น Whip Soap เท่ากับว่ามันจะมีความเป็นฟองฟูขึ้นมานั่นเองเนาะ เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งได้นะคะ ว่าเป็นสบู่ลบสิวหน้าใส คืออุ้มเหมือนชอบตัวนี้เพราะว่าแบบโฟมมันจะนุ่มมากๆเลย คือเราสามารถที่จะเอาตัวนี้เนี่ยไปใส่ในตาข่ายโฟมเพื่อแบบตีให้โฟมมันฟูขึ้นก็ได้หรือว่าใช้แค่ตัวนี้อย่างเดียวก็ได้ค่ะ ตัวนี้มันจะลดสิวด้วยนะคะ คุมมันอีก ไหนจะทำให้หน้าเราใสด้วยนะคะ จากการที่อุ้มใช้ทดลองส่วนตัวของเจ้าตัวนี้มานะคะ รู้สึกว่าสิวมันแห้งไวมากๆสำหรับใครที่แบบว่าชอบมีปัญหาว่าเออทำยังไงให้สิวแห้งไวๆอะไรเงี้ย ก็ลองใช้ตัวนี้ดูได้เอาแล้วก็ตัวนี้นะคะ มีสารสกัดจากใบบัวบกด้วยนะคะ ที่ช่วยลดการอักเสบของสิว มีวิตามินซีกับวิตามินอ ีที่ทำให้หน้าขาวใส แล้วก็มีว่านหางจระเข้นะคะ ที่ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นสำหรับใครที่เป็นสิวนะคะ คือสามารถใช้ได้ทุกวันเลย คือส่วนใหญ่อุ้มจะใช้แค่ตอนเช้ากับตอนก่อนนอน สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราใสเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยเนี่ยราคาจะประมาณ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
แล้วก็อุ้มลืมเลยว่าตัวนี้สามารถที่จะไว้ซักแบบซักแมสก็ได้หรือว่าจะเป็นแปรงแต่งหน้าของเราก็ได้ซึ่งเป็นคนที่ใช้แปรงแต่งหน้าเยอะมาก
สามารถที่จะเอาไปซักกับเจ้าตัวสบู่นี้ได้เลยนะคะ มันทำให้แปรงเราสะอาดขึ้นด้วยค่ะ ก็ถือว่าครบมากเลยนะคะ แบบไหนจะล้างหน้าได้อาบน้ำได้ แล้วไหนจะล้างแปรงแต่งหน้าได้อีก ก็ถือว่าแนะนำเลยนะคะ เป็นสบู่สำหรับคนเป็นสิวนั่นเอง ตัวที่ สาม นะคะ บี เค Acne Serum Brightening Anti Pollution นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มลดสิวหน้าใสนะคะเหมาะสำหรับคนเป็นสิวเลยเนาะ เพราะว่าอุ้มเนี่ยเป็นคนที่มีสิวไง เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวช่วยในการที่ทำให้สิวเราลดอยู่แล้ว ใช้เรื่อยๆเนี่ยจะทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ ทำให้สิวเราเนี่ยขึ้นยาก หรือว่าอีกอย่างก็คือแบบสิวแทบจะไม่ขึ้นเลยนะคะ เป็นประมาณว่าลดสิวลงไปด้วยอะไรอย่างนี้ สามารถปกป้องผิวได้จาก พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
บางทีเราออกไปข้างนอกเนี่ยพวกฝุ่นมันเยอะอยู่แล้วแล้วไหนจะ พี เอ็ม อีกไหนจะโควิดไหนจะนู่นนี่
คือใช้อันนี้มันก็จะทำให้แบบปกป้องผิวเราขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เกิดสิวเนี่ยก็จะน้อยลงไปอีกไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวหรือเปล่าแต่คือรู้สึกว่าพอทาอันเนี้ยรู้สึกว่าหลังจากที่ทาเสร็จแล้วอุ้มลงรองพื้นลงคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยรู้สึกมันติดทนนานกว่านะคะ แบบติดบนหน้านานด้วยด้วย คือเนื้อเซรั่มเนี่ยจะบางเบานะคะ แล้วก็เวลาทาเสร็จเนี่ยก็จะไม่ทำให้เหนียวเนื้อนะอุ้มจะใช้แค่ตอนช่วงประมาณก่อนแต่งหน้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ก็คือ สอง ครั้งนั่นเอง มีสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ ที่จะทำให้ลดรอยแดงของสิวนะคะรวมถึงลดการอักเสบของสิวด้วย มีสารสกัดจากทับทิมนะคะ ที่ทำให้ผิวหน้าเราดูขาวใส แล้วก็มี zinc พี ซี เอ นะคะ สามารถที่จะคุมมันได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมง คือใครที่หน้ามันง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเนาะ พอใช้แล้วเนี่ยรูขุมขนแล้วเนี่ยก็จะกระชับมากขึ้นด้วย อันนี้คือราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเองนะคะ คือถูกมากแล้วแบบได้เยอะเลย ตัวที่ สี่ นะคะ ก็เป็นของแบรนด์ บี เค อีกแล้วค่ะ บี เค Acne Balancing Mask อุ้มคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยเนาะ เพราะอันนี้เนี่ยเป็นมาร์คสิวในตำนาน หลายๆคนน่าจะเคยใช้กันมาบ้างนะคะ ขายดีมาก คือเขาจะขึ้นชื่อเรื่องการที่ว่าพอเราใช้เสร็จเนี่ย สิวเราจะยุบนะคะ รวมถึงสิวเราจะลดลงอะไรอย่างนี้
อุ้มก็จะพอกทิ้งไว้นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีใช่ไหมแล้วก็ล้างออก
เหมือนเป็นแบบปรับสมดุลบนใบหน้าเราจะทำให้แบบผิวหน้าเราไม่เกิดสิวซ้ำๆ สิวจะยุบคูณสองแล้วก็คุมมันคูณสองด้วย เนื้อมาคือจะเข้มข้นมากพอใช้แล้วเนี่ยมันก็จะแบบไม่ออกมาเป็นผงๆเวลาแห้งเนาะ มีสารสกัดจากสาหร่ายขนาดเล็กนะคะ ที่จะเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ผิว เป็นเหมือนแบบปรับสมดุลให้ผิวนะคะ แล้วก็ผิวเราจะดูแข็งแรง แล้วก็ผสมกับใบบัวบกนะคะ ที่ทำด้วยเทคโนโลยีเฉพาะของแบรนด์ บี เค เลย
สำหรับใครที่แบบชอบเป็นสิวบ่อยๆนะคะแบบเป็นสิวจุดเดิมซ้ำๆอะไรเงี้ยมาทิ้งไว้ได้เลยนะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะแล้วก็ไปล้างน้ำออก
ตื่นมาแล้วเนี่ยสิวก็จะยุบเลยนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวช่วยที่ดีมาก อันนี้ก็ประมาณ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ถ้าอุ้มจำไม่ผิดนะเออแล้วก็จะบอกว่าทุกตัวของแบรนด์ บี เค เลยเนี่ย มันจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย ผิวคนเป็นสิว เพราะแบบเขาจะไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสเตียรอยด์ ก็คือไม่มีอะไรเลยที่ทำให้แบบว่าคนที่แพ้ง่ายหรือว่าคนเป็นสิวง่ายๆเนี่ยใช้แล้วแบบจะทำให้ผิวเห่อะขึ้นมาอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งมันก็ดีมากๆ เพราะว่าอุ้มเป็นคนที่แพ้ง่ายมากใช่ไหม แล้วพอใช้เจ้าเนี้ยเสร็จก็รู้สึกว่าเออผิวมันดีขึ้นนะ มันแบบไม่ค่อยมีปฏิกิริยากับผิวหน้ามากอะไรอย่างนี้ ตัวที่ห้านะคะก็คือเป็นตัวนี้เลย Face Dose Collagen ซี คือตัวเนี้ยช่วยลดสิวด้วยเหมือนกันหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยกินเจ้าตัวนี้กันอยู่บ้าง เพราะว่ามีผ่านในแบบเซเว่นกันเต็มเลยเนาะ มันจะช่วยลดสิวด้วย ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันไปนะคะ ไอ้วันนี้ที่เรามาแนะนำเนี่ยเป็นตัวที่ สามารถช่วยลดสิวนั่นเองหลายคนนะคะอาจจะงงว่าเออเจ้าตัวนี้มันจะช่วยลดสิวยังไง
การที่อุ้มกินคอลลาเจนและวิตซีมามากมายนะคะก็ให้รำลึกได้ว่าโอเคทั้งหมดที่กินมามันช่วยลดสิวจริงๆทุกคนเออผิวเราดีขึ้นนะคือคอลลาเจนมันทำให้ผิวเราดูแบบเต่งตึงขึ้นด้วยในส่วนหนึ่งใช่ไหมที่ทุกคนรู้กันอะไรเงี้ย
สิวต่างๆอะไรเงี้ยคือลดลงไปเยอะมากๆเลย
คือมันหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะข้างล่างเนี่ยมันจะมีฟอยล์แล้วไม่ต้องแกะฟอยล์ออกนะเราสามารถที่จะเอาฝาใส่ลงไปในขวดน้ำได้เลยแล้วก็กดอันนี้ลงไปค่ะปุ๊บเสร็จแล้วมันก็จะดันเจ้าตัวผงข้างในค่ะลงมาแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็ดื่มทานได้เลยค่ะ
ก็อันนี้นะคะราคาแค่สิบห้าบาทเองนะคะคือถือว่าถูกมากๆเลยแล้วเขามีหลายรสชาติด้วยแต่ละอันก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เราก็จะมาสรุปกันเนาะว่าทั้งห้าตัวเนี่ยมันดียังไงบ้างเนาะอย่างที่บอกไปเนาะว่าอุ้มเป็นคนที่แบบว่าแพ้ง่ายมากๆแล้วอุ้มเป็นคนที่แพ้แมสอะแล้วเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็ต้องใส่แมสใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะทำให้อุ้มเป็นคนที่มีสิวตรงแก้มเยอะมากโดยที่ปกติไม่เคยมีเลยแล้วพอแบบโควิดมาเราใส่แมสตลอดสิวก็เลยเห่อะขึ้นมาแล้วหน้าเราก็พังใช่ไหม
อ่ะอย่างอันเนี้ยก็คือมันจะทำความสะอาดผิวในระดับหนึ่งเนอะเพราะอุ้มเป็นคนที่แต่งหน้าด้วยอ่ะแล้วเราก็มาใช้เจ้าตัวสบู่ต่อแล้วก็ใช้เจ้าตัวสบู่เนี่ยล้างเพื่อทำความสะอาดผิวอีกรอบนึงค่ะมันก็จะเป็นการขจัดสิ่งสกปรกไปอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะมันก็ทำให้ลดสิวลงไปได้อีกแล้วก็ปิดท้ายด้วยที่เจ้าตัวนี้เลยค่ะเซรั่มเนี่ยเออมันก็จะทำให้แบบว่าลดสิวไปได้อีกในระดับหนึ่งเนอะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือเจ้าตัวมาร์กนะคะคือถ้าช่วงไหนที่อุ้มสิวเห่อะหนักๆเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้เลยคือแนะนำมากเพราะอุ้มใช้เองแล้วแบบชอบมากคือหมดไปหลายซองแล้วนี่ก็คือแบบซองใหม่อยู่
สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะน่ารักทุกๆตัวเลย ก็ลองไปดูกันได้ราคาไม่เกิน หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ก็สินค้าของแบรนด์ บี เค เนี่ยสามารถไปซื้อได้ทางเพจของ บี เค Mark Official นะคะ คือจริงก็สามารถซื้อได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แต่ชื่อเดียวกันหมดเลยทุกคนลองไปดูกันได้อ้าวแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือจะมีโค้ดส่วนลด ห้าสิบ บาทด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อโค้ดไว้ให้นะคะ ทุกคนเวลาไปสั่งเนี่ยก็สามารถใส่โค้ดนี้ได้เลยค่ะ ยังไงก็นะคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็ใครที่ไปซื้อมาลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าดีไม่ดียังไงแบบใช้ตัวไหนตามแล้วเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะคะว่าแบบเอ้ยเคยใช้ตัวนี้นะเคยกินตัวนี้เคยอะไรยังไงบ้างก็ลองมาพูดคุยกันได้ค่ะเอาเป็นว่าไปแล้วดีกว่าเนาะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็รอดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะอุ้มมีไลฟ์อยู่นะคะที่แอป ยาย่าไลฟ์นั่นเองเป็นไลฟ์ประจำของอุ้มแล้วนะคะตอนนี้ซึ่งจะมาไลฟ์ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะทั้งหมดสามวันนะคะช่วงเวลาประมาณสามทุ่มจนถึงห้าทุ่มค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่างกว่านี้ก็จะยาวไปเรื่อยๆนะคะสามารถมาคุยกับอุ้มได้ที่ ไอ ดี เจ็ดเจ็ดหกสี่ศูนย์ห้าเจ็ด ค่ะยังไงนะคะทุกคนก็สามารถมาพูดคุยขอเพลงหรือว่าส่งของขวัญเปอุ้มก็ได้นะคะที่แอป ยาย่าไลฟ์นั่นเองค่ะสามารถมาคุยกันได้เยอะๆเลยอย่าปล่อยเราเหงามาเร็วมาเร็ว